อยู่บ้านสนุกดีพอวันนี้เราจะไปปิกนิกกัน
เอ๊ะพร้อมแล้วครับ
เข้ามาก่อน
ชอบแฟนมานี่ก่อน เฮ้ยถ่ายดีแล้วปะ
แฮ อืมใช่ใช่ใช่ใกล้เคียง
ถั่วลันเตา
ไม่ใช่
เออ เสร็จแล้วเหรอ นี่วาดเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
พยาธิใบไม้ในตับ
ไม่ใช่
รู้จักปะเหอะแต่รู้จักพยาธิใบไม้ในตับหรือเปล่า
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
เป็นยังไงอยู่บ้าน
อยู่บ้านสนุกดีพอวันนี้เราจะไปปิกนิกกัน
ไปไหนนะ
ไปปิกนิกค่ะ
ปิกนิกที่ไหนคะ
ปิกนิกข้างนอกบ้านเรา ตรงหมู่บ้านลาดพร้าวอะค่ะ
บ้านบ้านเราไม่ได้อยู่ลาดพร้าวเลยลูก
บ้านเราอยู่มาเลยา
ที่ไหนคะ อะไรนะคะ
มาลายา
ไมยลาบค่ะ
มายายา
ไมยลาบ
มาลายามาละ มาลายา
ไมยลาบ
ไม่เราต้องรีบไปแล้วค่ะ ไปปิกนิกกัน
เอ๊ะพร้อมแล้วครับชอบคำรอแป๊บหนึ่ง
มาหาชาแฮแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมามาจะเอา เอาน้องใส่เป้
เข้ามาก่อน
ชอบคำมานี่ก่อนเฮ้ย
แฮแฮไม่ได้ไม่ได้
ถ่ายดีแล้วปะกลัวไม่ได้ไป โอ้ได้ไปสิได้ไปเอ๊ะไปไปเที่ยว ไปเที่ยวชอบคำจะไปปิกนิกนะคะ จัดการคนเดียวได้รู้เรื่องถึงคึบอยู่เลย
อือฮึ อืม
ง่ายไหมแล้วก็นี่เขามีให้หมุนตรงนี้ ให้หมุนให้มันกระชับสบายมาก มันจะไม่เมื่อยเลยมี support หลังด้วย
โอ้เยี่ยม
เพราะชอบความตัวหนักแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นเป้ที่ไม่มี support หลังโอ้โห หลังร้าว อากาศดีมาก
ตรงนี้ตรงนี้ถ้าแฮนี่ตรงนี้มีหญ้า
เราก็เลยออกมาปิกนิกกันเหงื่อหยดเลยคุณพระช่วยเชียร์บ้านเรา
นี่นี่ ตรงนี้
พร้อมปิกนิกแล้วค่ะ พร้อมปิกนิกนะคะทำอะไร หนูจะกินหญ้าเหรอ หนูทำอะไรทำอะไรคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ชอบความร้อนแล้ว เราเปิดระบายอากาศเถอะ มันหมุนอย่างนี้ป่ะป๊านี่ไง
อืม
แล้วก็มีล็อกอยู่ตรง
มากิน
เออ ดีเนาะ
นี้คือทุกอย่างอ่ะ ให้แบบ
เยี่ยมมาก
ทำในตัวคนเดียวได้ไม่ต้องบอกแล้วก็ระบายอากาศแล้ว
ใครอยากกินช็อกโกแลต
อืม
ชอบทำเขายังชั่ว มันคืออะไร
เป็นผลไม้ของปลา
ของของใครนะ
ของอะไรนะ
ของเป็ดอะค่ะ
อ่ะ
ว้ายเอาอะไรไปให้แกะกินดี
เอาบาย
แค่จะให้ใครกระโดดกับแฮก่อน
มามาโดด
ปั๊ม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 
มามาก่อนนะโอเค
ปั๊ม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 น้ำ
เดี๋ยวเปลี่ยนแป้งกันนะอึ๊บ ปึ๊บมาขยับอันนี้รอไว้เลยนะป๊าป๊าตัวอ้วน แล้วก็ตัวนี้นี่ดึงขึ้นไว้ นี่อ่าฟ้าปล่อยใส่ล็อกแล้ว เรียบร้อย คนไหนชอบนั่งเป้มาเลย เอาละป้าเอาแค่ใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ง่ายมากเลยปลดอันนี้ออกก่อนสองจึ๊กนี้ ออกนี้เอานี้ออกเสร็จเราก็รูดตัวซิปฟืบสะดวกมากง่ายมากเห็นไหมแล้วก็ไว้ก่อน เด็กๆนี้ เออที่สบาย ว้าว ว้าว เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกัน โอเค เป็นเกมที่ให้คนหนึ่งวาดรูปอะไรก็ได้และอีกคนหนึ่งก็เป็นคนทายว่าคนนั้นวาดรูปอะไร แล้วถ้าทายถูก ก็จะได้คะแนนทั้งคู่เลยทั้งคนวาดทั้งคนทาย โอเคไหมชอบคำจะได้วาดด้วยเหรอชอบคำจะได้วาดด้วยใช่ไหมเย้เจ้าคำพร้อมแล้วเจ้าคำพร้อมแล้วโอ้จะดับแล้วโอ้จะดับแล้ว ช่อแฮว่าช่อแฮใช่ไหม ใช่เปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ลบก่อน
เอาลบแล้วเหรอ
ลบลบลบ
วาดก็ก็ลบแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาเข้าใจผิดแป๊บหนึ่ง
โอ้โหตกลงกันนานอ่ะคู่เนี้ยตกลงกันนานอ่ะแต่ว่าไม่เอาพร้อมยังพร้อมยัง
ไม่ไม่
นี่นี่
เออเออใช่ใช่ใช่ใกล้เคียง
ถั่วลันเตา
ไม่ใช่
เออ เสร็จแล้วเหรอ นี่วาดเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
พยาธิใบไม้ในตับ
ไม่ใช่
รู้จักปะเหอะแต่รู้จักพยาธิใบไม้ในตับหรือเปล่า
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมแหม
ข้าวของใคร ข้าวของใคร
ไม่ใช่ดูบนนั้น
ไม่ใช่
เอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้ย
ดูวันนั้นคืออะไรอ่ะ รู้วาดแอร์เหรอ
ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวนะช่อแฮวาดแอร์เหรอช่อแฮวาดแอร์เหรอคะมาไทยไม่ถูกจริงฟ้าเฉลยดิฟ้าให้วาดอะไร
เอาบอกให้ว่าพันลมให้ว่าพันลม
ถ้าเจอรูปอย่างเงี้ยแล้วคือแอร์อะใครจะทายถูกวะ
อ๋อเออเอามา
เออ
เออ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จหรือยังโอเค
ฮะ เสร็จแล้วเหรอคะ โอ้ my god ทุ่งลาเวนเดอร์
อย่าเพิ่งบอกนะ แม่อย่าเพิ่งบอกนะลองดูว่าป้าจะว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดอกหญ้า แฮว่าดอกหญ้าใช่ไหม
ใช่ไหมไม่ใช่อย่าเพิ่งเฉลย
ไม่ใช่
อ่า
เออโอ้โหยากยากยากนี่คิดไม่ออกเลยอ่ะ นี่คิดไม่ออกเลยอ่ะ ลูกโป่ง
อันนี้ใช่ว่าตามที่ป้าบอกใช่ไหมเริ่มงง
เริ่มงงมีคำใบ้ไหมเนี่ย
อ้าว
มีคำขอคำใบ้ได้ไหมอ่ะ
มีคำใบ้ไหมเอาไว้สำหรับ
มันยากมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาทายไม่ถูกจริงป้าเฉลยรองเท้าน้องเหรอ
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะช่อแฮเอารองเท้ามาเทียบสิคะ
แช่มานี่ลูก นี่เหมือนกันเลยเป๊ะ
เฮ้ย เป๊ะทำไมมาคิดไม่ออกอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
อืม
เอาล่ะช่อแฮมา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 
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาป้าเห็นเดี๋ยวป้าเห็น โอเคพร้อมแล้วแฮว่าเลยอย่าบอกนะ
โอเคว่าเลยเดี๋ยวป้าจะทาย
อย่าบอกนะเดี๋ยวป้าจะทายนะ
นินจาสติล
โอ้ยโอ้โหป้าทายเลยว่ะ
อะไรเนี่ย
มาให้วาดอะไร
อันนี้เหรอ ให้ทายเลยไหม
ป้าเดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอลูก เสร็จแล้วเหรอคะ
ดูเพราะ
ว่าชอบครามเปล่า
ชาจะเปิดเอ็นเจให้มันไม่ใช่
ช่อแฮป้าทายว่าวาดช่อคามใช่ไหม
ใช่ไหมลูกไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรวะ
ขนนก
วาดม้า
ไม่ใช่
หัวไชเท้า
นี่หมดใช่ไหม
ทายเอง วาดเองทายเอง
โดเรมอน
ไม่ใช่แฮเข้าใจปะเนี่ย
โดเรมันต้องมีอ้วนดุอ้วนดุ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เอายอมแล้วยอมแล้ว
ยอมไปยอมแล้วแฮมาเฉลยเร็วช่อแฮมาเฉลยเร็ว
โอลาฟ
โอลาฟ
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงเหรอปะ
แต่โอลาฟมันไม่มีผมนะ
เราว่าเรา
ใช่ดูนะลูก
แฮมาดูนะป๊าเขาจะว่าแล้วนะช่อแฮเร็วกว่าป๊าว่าอะไร
พระจันทร์ชัน เม่น ลูกพีช
ลงมาลงมา
สีเป็นใกล้เคียงเป็นผลไม้
เฮ้ยป้าบอกว่าเป็นผลไม้ป้าใบ้ว่าเป็นผลไม้มันคือ
สีแดงก็คือมะแก้ว
ไม่ใช่ แฮเคยกิน แฮเคยกิน
มะเงาะ
เอ๊ะ
มะเงาะเหรอ มันคือเงาะไม่ใช่มะเงาะ เก่งมากงั้นป้าจะได้หนึ่งคะแนนช่อแฮได้หนึ่งคะแนน เย้ตีไข่แตกแล้ว
ชาก็ยังไม่รู้ว่านี่คือคือมังเงาะ
มา มาช่วยแล้วเร็วมาไม่ได้ยินอันนี้ โอเค
จะกระเดียวหูมาก โอ้ มาว่าเก่งไว้ไง ใครก็ต้องทายถูกอยู่แล้วล่ะ
ชิซุกะ
แกอย่าไปบอกฟ้าสิ สักกระเดียวหัว
โอเค พูดไม่รู้เรื่อง
เร็วป้าทายถูกได้แล้วป้า
ไอ้นาไง
อันนาถูกไหมแฮ
ไอ้นา
ไม่ถูก
อ้าว
แฮบอกให้มาวาดอันนา อันนาถูกต้องป้าได้หนึ่งคะแนนออกมาได้หนึ่งคะแนน เล่นเกมวาดรูปทายคำบ้านเราอาจจะไม่ work แต่ว่าที่ work นี่เลย เป้อุ้ม i Angel ค่ะ การันตีโดยแก๊งสามช่อเลยนะคะ โอ้เบอเริ่มเลย แต่ว่า พออยู่บนเป้แล้วกลับไม่หนักนะคะ ถ้าอุ้มปกติหนักมาก นี่จริง ๆ เลย ใครชอบ i Angel ยกมือขึ้น เย้ ยกสองมือเลย ฝากเป้อุ้ม i Angel ด้วยนะคะ item ที่คุณแม่พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งมาก เยี่ยมเลย
แกงสามช่อค่ะ